สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ท่องศัพท์กับพี่เบิร์ด อี พี ที่สองแล้วนะคะ เย้นะคะ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยเราได้รากศัพท์ไปตัวหนึ่งเนาะคำว่า mort ที่แปลว่าตายนะคะ วันนี้พี่เบิร์ดนำเสนอคำนี้ให้กับทุกคนค่ะ คือคำนี้เลยนะคะคำว่า anim นั่นเองนะคะคำว่า anim เนี่ยแปลว่าอะไร หลายคนคงจะคุ้นกับคำว่า animal ใช่ไหมนะคะคำว่า animal เนาะที่แปลว่าสัตว์ถูกต้องปะทีนี้ปุ๊บเนี่ยคำว่า animal เนี่ยรากศัพท์มาจากคำว่า anim นะลูกนะคะคำว่า anim เนี่ยนะคะรากศัพท์คำนี้แปลว่าอะไร วิธีการจำนะจำตามพี่เบิร์ดพูดตามพี่เบิร์ดนิดนึงนะนะพูดว่าอะนิ่มๆมีชีวิตมีจิตใจ พูดตามพี่เบิร์ดก่อนนะคะท่องว่าอะนิ่มๆมีชีวิตมีจิตใจ แต่ว่าพูดตรงๆมันจะไม่จำอะเนาะให้เปลี่ยนสำเนียงเสียงเป็นอะนิ่มๆมีชีวิตมีจิตใจ พูดอีกหนึ่งรอบอันนิ่มๆมีชีวิตมีจิตใจนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่า anim เนี่ยแปลว่า life นะคะ แปลว่าอะไรคะ soul นะคะ แล้วแปลว่า mind นะคะนะก็จะแปลว่าชีวิตและจิตวิญญาณแล้วก็จิตใจ คำว่า animal ที่แปลว่าสัตว์เห็นป่ะนะสัตว์ก็ต้องมีชีวิตใช่ไหมคะ มีจิตใจเนาะทีนี้ปุ๊บเนี่ยนะคะคำอื่นบ้าง เราอาจจะเจอคำนี้ค่ะลูกนะคำว่า animate เคยเจอคำว่า animate ไหม เป็น verb นะคะ animate เป็น verb แปลว่าทำให้มีชีวิตชีวาการ์ตูน animation ไงเห็นปะทำให้การ์ตูนมีชีวิตขึ้นมานะคะเนี่ย animate ของญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือคำนี้ค่ะนะคะคำนี้ลองเดาคำศัพท์นะคำว่า magna นะคะ nimity นี่นะเคยเจอคำนี้ไหมนี่ค่ะนะคะเป็นคำนามนะคำว่า anim อยู่ตรงนี้เลยค่ะลูกเห็นไหมคะนะคำว่า anim นะนะคำว่า mag คำนี้แปลว่า great ยิ่งใหญ่เราลองเดาคำศัพท์ได้มาว่า magnanimity คำนี้จะแปลว่าอะไรนะคะนะจิตใจยิ่งใหญ่จิตใจยิ่งใหญ่คำว่า magnanimity แปลว่า เดาได้ไหม คำนี้ก็แปลว่าความเป็นผู้มีจิตใจสูงสุดนะคะผู้มี จิตใจสูงสุดก็คือสูงส่งนั่นเองอย่างเงี้ย เออนะคะเผื่อไปเจอคำศัพท์เนี่ยจะได้เดาได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราได้คำศัพท์กันไปอีกหนึ่งคำนะรากศัพท์คือคำว่า anim ใช่ป่ะนะท่องตามพี่เบิร์ดจำว่าทำไมอะไรคะอันนิ่มๆมีชีวิตมีจิตใจอันนิ่มๆมีชีวิตมีจิตใจนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับรากศัพท์วันนี้นะนะคะเจอกันพรุ่งนี้ อี พี สามกับคำศัพท์อะไรเดี๋ยวไปติดตามกันสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย นิ่มๆมีชีวิตมีจิตใจ